บทสรุปครั้งนี้จบจริงหรือไม่ ลองมาเช็คคำตอบกันนะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเลิกลากันไปแล้วล่ะ หรือบางคู่ก็อยู่ในช่วงที่มีปัญหากัน มาดูสิว่าในครั้งเนี้ย จะจบจริงไหม โอ้ จริงๆมองว่า ได้ไพ่ The World ไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Moon เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ และเขามีการเข้ามาส่องเข้ามาติดตามดูคุณด้วยนะ ไม่รู้จะเซ็นเซอร์ยังไงนะคะ พอดีไพ่ก็แก้ผ้าเหลือเกิน เนี่ย มีความเหงา มีความคิดถึง แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะทักคุณจังเลย ได้แต่มาส่อง ไพ่ The Moon เป็นการส่องตอนกลางคืน แต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ส่องคนกลางคืน เขาอาจจะส่องในเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองเงียบๆนะคะ เวลาที่เขาว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงาน มันก็มีเวลานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในมุมเงียบๆ เขาก็คิดถึงนะคะ ไพ่ The World เป็นไพ่ของคนที่แบบเหมือน มีการแบบเข้ามาส่องคุณผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งถ้าคุณน่ะมีช่องทางออนไลน์มากกว่า1ช่องทาง เขาก็ไปดูทุกช่อง ดูมากกว่า1ช่องนะคะ แล้วดูแล้วเป็นยังไงขึ้น The Star ขึ้นมา เขามองว่าช่วงนี้คุณดูดีขึ้น ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูมีเสน่ห์ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณเริ่มผ่อนคลายเหมือนคุณเริ่มปล่อยวางเรื่องความสัมพันธ์ที่จบลงไป เหมือนคุณเริ่มจะ move on ได้ มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ดูดีขึ้นดูสวยดูหล่อขึ้น แล้วช่วงนี้บนโลกออนไลน์ก็ดูฮอตเหลือเกิน นะคะ คุณอาจจะมีการอัปเดต แล้วก็มีคนมาเม้นต์มาไลค์มาแชร์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเริ่มสงสัย เริ่มแอบระแวงว่า เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรดี คุณมีคนใหม่แล้วใช่ไหม มันก็เกิดอาการแบบแอบหวงอะ อาการของคนที่แบบ มาเสียดายอะไพ่ใบนี้เสียดายชัดเจนมากนะคะ แอบหวงแอบเสียดาย กลัวค่ะ กลัว กลัวอะไรนี่คือพระจันทร์นี่คือคุณสวยงามเชียเห็นไหมเหลืองเชียสดใสเชียนะเนี่ยก็เหลืองนี่ก็พระจันทร์คือคุณ และเขาเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นมีคนแบบมาหมายปองนะเขาก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คนอื่นนะเนี่ยนี่เขาอยู่นี่ อยู่ริมน้ำเนี่ยตะคุ่มตะคุ่มอยู่เนี่ย เขาแอบมาส่องแล้วพอส่องขึ้นไปช่วงนี้คุณสวยขึ้นเห็นไหมโดดเด่นหล่อขึ้น สดใสขึ้น คนเข้ามามองคุณ เขาก็เลยเริ่มแอบหวง แอบเสียดายแล้วก็มีความกังวลว่า คุณน่ะจะ move on จากเขาได้จริงๆ คือคนคนนี้เขาเริ่มคิดถึงแล้วก็เริ่มโหยหา อยากคุยกับคุณมากๆเลยโดดเดี่ยวอ้างว้าง โอ้เขาเป็นคนที่บอกเลยนะคะ เวลาที่เขารักใครเขารักจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะ move on เขาจะ move on ยาก มีแนวโน้มนะคะว่าปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นในเรื่องของความชัดเจนไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะ ให้ฉันเป็นตัวจริง เมื่อไหร่จะเปิดเผยสถานะอ่ะหรือบางกรณีก็มีในเรื่องของทางเลือกเข้ามานะคะ ตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะคลั่งการทำงานบ้างานจนไม่มีเวลาก็ได้ แล้วสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็จบกันไปนะคะสี่ไม้เท้าขอดูซิ ไม่ได้อยากที่จะจบกับคุณนะ ยังอยากที่จะมีคุณไว้ ยังอยากที่จะมีคุณไว้อะคุณคือความสุขของเขา คุณคือความน่ารักความสดใส รอยยิ้มแสงสว่างในชีวิตของเขา เวลาทำงานมาเหนื่อยๆเครียดๆน่ะ คุณนั่นแหละก็เป็นที่ที่ฮีลใจของเขานะ แล้วเขาคิดจะทำอย่างไร จะมาส่องอย่างเดียวหรือว่าคิดจะทำอะไร มาละไพ่โอ้ คือกระชากอารมณ์หมอณชามาก ตัดสินใจแล้วนะ ตัดสินใจอะไร ตัดสินใจที่จะมาทำอะไรสักอย่าง จะเคลื่อนตัวมาทำอะไรสักอย่าง กำลังจะไปได้ดี ไพ่เงียบ ไม่กล้า เขาอะมาส่องแล้วอยากทักคุณมาก อยากจะ กลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นน่ะ แต่เขาไม่กล้าไง เพราะอะไรล่ะเธอ โอ้สี่ถ้วย กลัวคุณปฏิเสธ ข้อแรก เขาอะตัดสินใจแบบเอาละ ฉันจะทักไปรวบรวมความกล้า จะไปพูดไปคุยไปทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้ หรือให้มันกลับมาอยู่ในชีวิตกันได้ นะคะ แต่ไม่กล้า เหตุผลที่ไม่กล้า ข้อแรก เขาเห็นว่าคุณเข้มแข็งแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เขากลัวว่าคุณจะปฏิเสธเขา มีความกลัว เขาไม่มั่นใจไงว่าคุณอยากคุยกับเขาไหม กับประเด็นที่สองมองว่า เขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว นะคะ ไพ่ที่ค่อนข้างจะชัดเจน ใบนี้ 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 แล้วก็ใบนี้ มีโอกาสที่เขาจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว ซึ่งถ้าเขากลับมา เขารู้อยู่แล้วว่าคนอีโก้อย่างคุณน่ะ ยังไงฉันก็ต้องได้สถานะ ถ้าไม่ได้สถานะเธอไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้า เขาอาจจะรู้อยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าเขากลับมาแล้วให้ไม่ได้ไง ก็ไม่รู้จะเสนอหน้าเข้ามาอย่างไร อ่ะ แล้วมันจะจบจริงหรือไม่ สรุปไปเลย เดวิล ไพ่เวรกรรมค่ะ โอ้ มีพลังงานของคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนรักทางไกล หรือคนไทยที่อยู่ห่างกัน พลังงานของคนอายุต่าง ต่าง ต่างอายุต่าง ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม มีพลังงานของคนที่เดินทางบ่อยๆนะคะ แล้วก็ข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบ หรือคนทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่ง หรือคนที่รักรถ คนที่ชอบรถ มาทั้งไพ่บุญกรรมเลย โอ้ แรงมากคุณ ไพ่เดวิล เวรกรรม ไพ่พระ ไพ่บุญสัมพันธ์กัน นะคะ ไพ่ judgment มันเหมือนบุพเพสันนิวาสอะ มันเหมือนคนที่ยังมีในเรื่องของเนี่ยบุพเพสันนิวาสบุญกรรมสัมพันธ์กัน นะคะ จะตัดกันมันยังตัดไม่ขาดหรอก เพียงแต่ว่าพลังงานของคุณกับเขามันจะมีเคมีคล้ายกันอย่างหนึ่งก็มีความอีโก้อะ มีความไม่ยอมมีความเอาชนะกันอะนะมองว่าเขาจะติดต่อกลับมาแน่ไพ่ใบนี้อะไรที่จบไปแล้วจะมีการกลับมาพลิกฟื้น จะมีการติดต่อกลับมา แต่ว่า ณชาก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะยังแบบเหมือนมีตัวเลือกมีทางเลือกอะไรประมาณนั้นน่ะ ยังไม่จบจริงค่ะ มีบุญกรรมสัมพันธ์กัน มีบุพเพสันนิวาสยังมีเหตุที่จะต้องกลับมา แล้ว ขออภัยค่ะ เมื่อกี้ณชากดอัดแล้วมันไม่ติดนะณชาถามว่าในความสัมพันธ์นี้ มันจะจบจริงไหมไพ่ก็สรุปว่ามันยังไม่จบ เพราะว่าเรากับเขายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ แต่ถามว่ากลับมาแล้วจะได้กลับมาคบกันเป็นแฟนไหม มันจะเป็นอยู่2ประเด็น ประเด็นที่1ก็จะเป็นแบบว่า third party ก็คือเขามีคนของเขาอยู่ แต่ก็ยังมาคบกับคุณ อาจจะเป็นลักษณะคนคุยก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ให้มากกว่านั้นไม่ได้ เพราะมันมีอุปสรรค หรือประเด็นที่2เขาอาจจะไม่ได้มีตัวจริง เขาอาจจะคุยหลายคน แล้วคุณอาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุด เขายังไม่ถูกใจที่สุด เขายังอยากค้นหาไปเรื่อยๆถ้าไม่ถูกใจที่สุดแล้วจะกลับมาคุยกับเราทำไม เพราะเขายังอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต คุณเป็น safe zone คุณเป็นที่ที่สบายใจ นะคะ คุณเก่ง คุณฉลาด มีอะไรเขาปรึกษาหารือคุณได้ อารมณ์แบบยังไม่ใช่ตัวเลือกที่จะเป็นแฟนที่ดีที่สุด แต่เธอเป็นคนที่อยู่ในชีวิตฉันและฉันมีความสุขอะนะ เป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่บอกว่ามันยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กันไง มันยังตัดกันไม่ขาด สรุปควรจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้อะทำอย่างไร โอ้ The Lover Empress 10 ดาบ 6 ถ้วย โอ้ ไพ่ราชาราชินีขึ้นมาเลย โอเค สิ่งแรกเลยนะคะ อย่าทำตัวเป็นของตาย ให้ค่าให้เกียรติตัวเอง ไม่ใช่แบบ เขามาง้อนิดเดียวก็ใจอ่อน ถ้าเราทำตัวเป็นของตาย เป็นของเล่น เป็นคนคุย เป็น คนในความลับ คนแอบแซบ เขาก็จะเก็บเราไว้ในสถานะนั้นไปตลอด แต่ถ้าเรากลับมารักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ไม่ลดคุณค่าไปเป็นของแซบให้เขา นะคะ ก็คือตั้งตัดใจแล้วก็ move on ไปเลย เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเอง พอเขาเห็นแล้วว่าเราเริ่มมีทางเลือก มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา เขาจะเกิดความไม่ยอม เกิดความอีโก้ เกิดความแบบไม่ได้ เธอเป็นของฉัน ฉันหวง เดี๋ยวเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาทุ่มเท กลับมาดึงเรากลับเอง นะคะ เราก็นั่งสวยนั่งหล่อไป ยิงๆไป แล้วก็คิวถัดไปเข้าเลยค่ะ ก็คือไปคุยกับคนอื่นเลย ทำให้เขาเกิดความหึงหวง เกิดความไม่ยอม กลัวที่จะเสียเราไป และเขา action เข้ามาอ่ะ สรุป1ใบ เห็นไหมจะมากอดเธอไว้ไม่ปล่อยหรอกฉันหวง เจ็ดดาบ เหนื่อยจ้ะเอาเป็นว่า เขาไม่ยอมปล่อยคุณหรอกแต่ว่าเขาก็ยังไม่ให้ความชัดเจนนะถ้าคุณแฮปปี้ตรงนี้ก็น้อมรับคำทำนายไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ